ลำดับต่อจากนี้ไปเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้กล่าว
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต วิโส ทะเย
สา ธุ สัพพทุกขวินาสายะปริตังโพธมังคลังวิปติวินาสายะปริตังโพธมัง
สารตานันตยสสะตุกังนะโม มาตติตัสสะตัสสะวังเกนะตังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ วิโสภะคะวะ เอหิปัสสิโกปนายิโกปัจจตังเวโกจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะสาวกขิเนโยอัญชลีกังอนิโยอนุตตรังบุญญา
ครับหลังจากที่เราได้ จัดวาง เครื่อง ไทยธรรมเสร็จแล้วนะครับจะได้ ขออนุญาต
นะโมตัสสะภะคะวะโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะทุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาโต ขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข และความเจริญแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย จีวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุนิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญทั้งหลายแก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สาธุ ครับลำดับต่อไปขอ ได้รับเกียรติจาก ท่านผู้มีเกียรติจำนวนเก้าท่านครับเพื่อ พร้อมแล้วขออนุญาตถวายพร้อมกันเลยครับ
วันนี้ นับว่าเป็น บุญเป็นกุศล เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้ท่านทั้งหลาย น้ำมากท่วมบ้าน น้ำท่วมเมืองแพร่ พอน้ำท่วมปีไหนน้ำมาก จะหนาวมาก แต่ปีนี้นี่มันน่าจะสามสี่สิบปีมากนี่นะ ย้อนยุคฝนนี่โอ้ แข็งแรงเนาะอายุมากตอนท่านเสียเนี่ย สิ่งที่ทำให้นึกถึงท่านเนี่ยนอกจากเกี่ยวข้องโรงเรียนป่าไม้เราแล้วเนี่ย พระอาจารย์รัตน์เนี่ย ท่านไปสร้างวัดพนมขวัญ ก่อนราชวิทยาลัยวิทยาเขตแพร่แปดไร่ ตอนนั้นเริ่มแรก นะตอนนี้เมื่อก่อนมจรวิทยาเขตแพร่อยู่ที่วัดพระบาทพื้นเมืองเนี่ยมันแคบแคบครับแคบ ก็ย้ายไปอยู่โน่น และซื้ออาจารย์เสด็จเรียนได้นะ <laughs> รุ่นสว สวมีนะโอ้หลายท่านไปเรียนจบแล้ว ทำให้อายุยืน แต่พบปะสังสรรค์กัน บ่อยๆนะเรียนปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา อา โย สุขี เท กายุโกภวะอภิวาทนาสี ริสเนจังวุฒา
ก็นะครับพระราชเขมากร เจ้าหน้าจังหวัดแพร่นะครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ครับพิจารณาผ้าบางสุกุลผ้าป่า พวกเราร่วมสวดพระสงฆ์พร้อมกันนะครับ
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขณะนี้ พิธีทางด้าน ศาสนาครับได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับไม้แพร่นะครับขอได้เชิญ อาจารย์ที่มาทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เจ้าคณะจังหวัดแพร่นะครับได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นะครับได้ ประกอบพิธีกรรมทางด้านศาสนา นะครับ เจริญพระพุทธมนต์นะครับ แล้ว เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่าน นะครับ เรียนเชิญ คณะอาจารย์ครับครูบาอาจารย์นะครับ เวทีนะครับ เพื่อทางสมาคมศิษย์เก่าป่าไม้แพร่นะครับโดยการนำของนายกสมาคมศิษย์เก่าป่าไม้แพร่ ครับเรียนเชิญเลยครับแล้วนะครับก็จะได้ขออนุญาต เชิญทาง นายกสมาคมศิษย์เก่า ป่าไม้แพร่ ครับได้ แรงมุทิตาจิตนะครับต่อ คณาจารย์ด้วยนะครับ ตรงหน้าของ ของท่านฉลองของเดิมครับจะได้เป็น ผู้แทนของศิษย์เก่าป่าไม้แพร่นะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เรียนเชิญด้านหน้าเลยครับ ครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่ ครับ กิจเรียนเชิญด้านหน้านะครับ ครับแล้วก็ยัง รับราชการอยู่ก็มีนะครับ เอาละครับลำดับต่อจากนี้ไปครับขอเรียนเชิญท่านนายกสมาคมศิษย์เก่าป่าไม้แพร่ครับท่านฉลองของเดิมครับได้เป็น
การโรงเรียนป่าไม้ และอดีตคณาจารย์โรงเรียนป่าไม้ทุกท่าน ที่นี้เพื่อแสดงมุทิตาจิต ต่ออดีตคณาจารย์โรงเรียนป่าไม้ ขอกราบเรียนต่อ ท่านอาจารย์ทุกท่าน ด้วยความเคารพว่า แม้โรงเรียนป่าไม้จะหยุดการ กำหนดจัดงานคืนสู่เหย้าชาวไพรแพร่ทุกสองปี เพื่อให้ศิษย์เก่าและครอบครัวได้มาพบปะ รำลึกถึงความหลัง แสดงพลังความสามัคคีที่สำคัญได้แสดงในโอกาสอันเป็นมงคลนี้กับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บารมีของ องค์หลวงพ่อพุทธพิชิตมาร จงดลบันดาลให้ท่านอาจารย์ ทุกท่าน ไม่ผิดเพี้ยนหรือเปลี่ยนไป เพื่อเติมเต็มความฝันอันวิจิตร แก่พงศิษย์ ที่มีอนาคตอันสดใส ครูจึงเป็นแสงสว่าง
รุ่นหนึ่ง จนถึงรุ่นปัจจุบันนี้ ก็รุ่นสามสามสิบหกเป็น ถ้าเป็นได้อยากจะให้พวกเราได้กลับมา กลับมา คืนสู่คืนสู่เหย้า ดังนั้นอาจารย์ อยากจะอ่านจงเป็น สักใครแก่เท่าไหร่ ได้แปดสิบเจ็ดท่านก็เสียแล้ว อย่างนี้ฮะพอถึงปีก็ รุ่นรุ่นความสุขความเจริญจง ของ
ที่นี้กับให้อาจารย์ขอเป็นตัวแทนพวกเรานะ รุ่นที่มา น่าจะมีมากกว่ารุ่นรุ่นหกมาไหมครับพอดูพี่เจริญรัตน์ในรุ่นเจ็ดตอนนี้หนึ่งรุ่นหกมีมาตอนนี้นะถ้าไม่มีขอตัวแทนมาตัวที่ที่นั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะให้เป็นตัวแทนมอบของอาจารย์รุ่นรุ่นหกยังรับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมอบนะครับเดี๋ยวเหลือเหลืออีกคนนะครับ เอารุ่นเอารุ่นที่ รุ่นยี่ห้าคนขอรุ่นตัวแทนรุ่นยี่ห้าคน ยี่ ยี่ห้าไม่มียี่หกครับอาโมเยยี่หก เชิญเลยครับตีเลยครับเชิญมอบนะครับอ่ายกพร้อมกัน ครับ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปพร้อมกันนะฮะ ให้อาจารย์ อาจารย์
เชิญเลยครับ ยืนด้านหลัง คณาจารย์หนึ่งแถวครับทำเป็นโค้งนะฮะ ครับ เอาเอาเอาคณาจารย์ขึ้นบนเวทีได้ไหมครับ นั่งเก้าอี้ ครับเพราะว่าอาจารย์บางท่านวาง ครับ อ่า เดี๋ยวให้ลูกศิษย์ขึ้นบนเวทีเนาะครับ ครับ
อ่า เอาเอาอาจารย์แถวหน้าไหมครับ อ่าขอคณาจารย์แถวหน้าครับ อ่าลูกศิษย์ก็จะมีนั่งบนเวทีแล้วก็ยืนยืนข้างอ้าวอ้าวอาจารย์บอกสู้ไหว นะ อาจารย์บอกไม่เป็นไร ครับ งั้นก็ เรายืนหน้าอาจารย์หนึ่งแถวและยืนหลังอาจารย์หนึ่งแถว นั่งข้างหน้าหนึ่งแถวครับ อ่าได้ไหมครับ ครับนี่คือภาพประวัติศาสตร์ครับ นี่คือภาพประวัติศาสตร์นะครับ เก้าอี้ยังว่างอีกต้องนั่งอีกคนหนึ่งนะครับ ได้ไหมครับช่างภาพ ครับทั้งหมดยกออกครับ เรียบร้อยนะครับขอบพระคุณทุกท่านขอเสียงปรบมือด้วยครับปรบมือให้คณาจารย์ ครับ คณาจารย์ยังไม่กลับนะครับท่านจะรับประทานอาหารพร้อมกับลูกศิษย์นะครับ ครับ ครับวันนี้มีรถรางนำเที่ยวครับ ครับอีป้าอีแม่ครับวันนี้รถรางเขาอย่าป้าแอลเมียงแปรเด้อครับจะได้รับประทานอาหารพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหา นะครับ เสร็จหลังจากนี้แล้วครับก็จะมีการประชุมของคณะกรรมการนะครับ เราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเย็น หนึ่งอาบ่ายโมงครับสิบสามนาฬิกา ขอเรียนเชิญคณะกรรมการสมาคมและก็สมาชิกทุกท่านเป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ ครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านได้รับประทานอาหารพร้อมกันนะครับและที่สำคัญ หลังจากที่กินข้าวน้ำจับข้าวตอนแล้ว รถล้างประโยชน์อยู่หน้าหอประชุมครับ สามารถขึ้นได้ตลอดเวลาจะไปทางไหนจะไปจะปาไปมัดนะนะครับครับก็เดี๋ยวกินข้าวตอนด้วยกันเด้อครับ
เมนู
อ๋อ
มโนมโน
มโน
มโนของพี่มนูนะ
อ๋อเลยขอกล้องนี้ให้พี่หน่อยดิ
ได้ครับได้ครับ
นะรถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงรุ่นไหนรุ่นไหนอะรุ่นไหน
สอง
รุ่นไหนรุ่นเด็กรุ่นล่าสุด กินน้ำย้อยก่อน น้ำใสน้ำใสแล้วก็
เข้าใจจริงเลยกลัวเมืองเนี่ยมันตั้ง
อร่อยอร่อยน้ำใสอาหารอร่อยมากเลย อาหารอร่อยมากค่ะ
ครับ แล้วคืนนี้กินเลี้ยงป่ะ
ฮะ
อะไรครับเนี่ย
หวานด้วยไหม
ไม่เอาเดี๋ยว
อะไรข้าว
ได้ จะเจอ
อันนี้รบกวนใส่ นะครับพอดีตกหล่น
ก้อนเลยครับ โอเคขอบคุณครับ ไปเที่ยวกันครับไปเที่ยวกัน
ถ่ายทอดสดได้เหรอเนี่ย
ครับตอนเย็นครับตอนเย็น
เที่ยวเมืองแพร่แล้วนะคะ
ไปเลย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 
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย